วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้แกงยอดฟักทองใส่เห็ด กระเทียม ปลาร้า เทียมลงไป ใส่หัวหอม ใส่พริก พริกนี่
พริกพริกนี่พริกอะไรอ่ะ
พริกกับพริกขี้หนูกลางๆ
นี่คือพริกหนุ่มเหรอ เขียวๆใหญ่ๆ
แล้วก็โขลก นี่กระเทียมมันน้อยไปหน่อย
เนี่ยเติมกระเทียม
เติมกระเทียม แล้วก็โขลก
ประมาณนี้ น้ำก่อน ได้ยัง
เสร็จแล้ว
อืมอืมอืม
กิน
อืม
ใส่เห็ดไข่เหลืองเห็ดละโงกและเห็ดโคน ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่เห็นมัน
ใช้ง่าย ใส่หนึ่
น้ำปลาร้า
งทัพพี ใส่อะไรอีก
เดี๋ยวก็ใส่ผักก็เสร็จเรียบร้อย
ผักนี่คือ
ผักยอดฟักทอง
ใส่ทีหลังสุด
ก็กลัวเห็นไม่สุก ก็ตักแล้วนะคะ นี่ค่ะ
พวกนี้เขาจะทาน
ยอดฟั
กับข้าวเหนียวใช่ไหม
กทองข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้ ยอดฟักทองอ่อนมาก เก็บมาจากในสวน เห็ดก็เก็บมาใหม่หวานมาก ทั้งเห็ดโคนเห็ด ไข่
เห็ดไข่เหลือง
เห็ดไข่เหลือง หรือว่าเห็ด ละโงกหรือเปล่า โอเค